สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> ป้าต๋อย คลิปนี้ป้าต๋อยถ่ายลูกผักหวาน นี่ป้าต๋อยเห็นลูกมันเยอะ แดงเต็มต้นเลยเพื่อนๆดู ป้าต๋อยถ่ายลูกมาให้ดูนะ เนี่ยลูกผักหวาน เคยเห็นกันไหม เคยเห็นไหม เคยเห็นแต่ลูกเขียวๆแล้วบางทีอะ ลูกแดงๆเหลืองๆปะนี้อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นกันนะ พร้อมที่จะงอกนะแบบเนี้ย เอาไปหว่านแบบนี้ แดงทั้งต้นเลย ยอดก็มี นี่ไม่ได้อยู่ในป่า นี่อยู่ในบ้าน อยู่ข้างบ้าน <laughs> ลูกมันสวย แดงฉ่ำเลย ผักหวานป่า อันนี้มันกลายเป็นผักหวานบ้านแล้ว ต้นใหญ่ด้วยต้นนี้ โอ้ เม็ดแดงเหือมเลย แดงน่ากินเลย แต่นี่มันเป็นเม็ดแก่มันแล้ว เม็ดแก่นี่เอาไปหว่านมันก็ขึ้นแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าต๋อยจะเอาไปหว่านเหมือนกัน กิ่งก้านใหญ่ออกไปนู่นนะ ต้นนี้ต้นดึกดำบรรพ์แล้วสงสัยอะ ต้นใหญ่ อันนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ ไอ้นี่ยังไม่แก่จัด นี่ยังไม่แก่จัด อันนี้กลางเก่ากลางใหม่กลางดิบกลางสุก <laughs> ต้นนู้นเหลืองอ๋อยแดงแจ๋ น่ากิน ไออ่อนๆทำไมเขากินได้อ่ะ แล้วแก่พันนี้ทำไมเขาไม่กินกันอ่ะ อ๋อ มันพร้อมที่จะขึ้นแล้วนี่เนาะ มันก็ต้องแข็งนะ มันแก่ ถ้าอ่อนๆก็กินได้ โอ้ย สวยสวยสวย คนที่ไม่เคยเห็น ป้าต๋อยยังไม่เคยเห็นเลย ป้าต๋อยก็เคยเห็นเมื่อตอนเข้ามาเก็บที่บ้านเพื่อนนั่นแหละ เห็นลูกอ่อนมัน แต่ลูกแก่สีพันนี้ยังไม่เคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็นนี่เหมือนกัน <laughs> เด็กเทพอะป้าต๋อย <laughs> เด็กเทพ เด็กเทพ พอได้ดูเนาะ ดูเต็มต้นไปหมดเนาะ ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น น่าดูน่าชม สำหรับคนที่ไม่เคยเห็น โอเค โอเค คลิปนี้ก็ ป้าต๋อยฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า